วันนี้เราอยู่กับทอมสันเลเวลเจ็ดนะ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มแบบให้มันคุ้มค่ามากที่สุด เดี๋ยวจะมาแนะนำว่าอัพแค่เลเวลหกจริงๆเลเวลหกก็พอแล้ว ไม่จำเป็นต้องเลเวลเจ็ดนะครับ ถ้าไม่อยากได้กดท่านะ เดี๋ยวผมจะเอาเปลือกเอาของที่แบบไม่จำเป็นออกเลย นี่อาหารหมาไม่เอาไม่แดกนะครับผมเอาออกไปเลย ผมมีทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบห้า เพชร มาดูว่าอ่าจะพอหรือเปล่า บางคนบอกว่าพอ บางคนก็บอกว่าไม่พอนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน อันดับแรกเนี่ย เราสุ่มปืนก่อนเลย ถ้าปืนออกเร็วก็คือยิ่งประหยัดเพชรได้เยอะนะครับ แต่คือจากประสบการณ์ที่ผมอ่าได้เปิดมาหลายกระบอกแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่มีทางที่แม่งจะไม่ประหยัดตังค์ไม่ที่ไม่เปลืองตังค์อ่ะเอออ่ะไปแล้วครับหมื่นสองแต่ว่า max ของปืนตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณหมื่นสี่นะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยคือไอ้พันสี่อ่าพันสี่ร้อยคือเหมาเหมาสล็อตอ่าโอเคได้กล่องปืนนี่ซื้ออีกครั้งหนึ่งได้ก็ใครโอ้ยจ้างกับมาได้นะครับ เอ็ม บี สี่ศูนย์สี่แล้วก็เก้าเวทตึงๆอ่ะตอนนี้เบ็ดเสร็จจากหมื่นสองเราเหลือทั้งหมดหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบสามเพชรทุกคนคิดว่าน่าจะไม่พอนะครับ แต่ว่าหลังจากที่เราสุ่มปืนตัวนี้เสร็จเนี่ย ให้ทุกคนเนี่ยมาที่ร้านค้านะครับผม อันนี้ควรทำเก็บไว้ทุกซีซั่นนะ ไม่ว่าซีซั่นไหนก็ตามนะ ควรเก็บโทเค็น เอฟ เอฟ ไว้เยอะๆเลยนี่ครับ อันนี้หาได้จากไหน ตู้กง ตู้โก ตู้ diamond ของแจกกิจกรรมใช่หมดเลย ของซ้ำก็ใช่ ให้เราอ่ะมาแลกตั๋วนะครับ ตรงนี้ อันนี้ผมแลกไปแล้วนะในซีซั่นนี้นี่ คือแนะนำเลยให้แลกตั๋วตัวนี้นะครับผม ตั๋วตัวใช้งาน สองพัน เพชร ลดเจ็ดร้อยถามว่าไหนคุ้มสุด อันนี้คุ้มสุดก็คือลด สองพัน ลดเจ็ดร้อย เอ้ยจะให้ สองพัน ลดเจ็ดร้อย แต่ตัวเนี้ยจะใช้ สามพัน ลดหกร้อย ก็คือตัวเนี้ยจะคุ้มมากที่สุด ใครแลกไปเยอะๆคือคุ้มจัดบอกเลย อ่ะเดี๋ยวผมมาดูในตู้แต่งตัวผมนะ ผมจะมาดูว่าผมมีกี่ใบนะครับผม อ่า ผมมีทั้งหมดเก้าใบ แล้วก็มีตัวนี้อีกสิบ สิบเจ็ดใบ น่าจะลดไปได้แบบมหาศาลผมจะใช้ไปทั้งหมดประมาณ น่าจะไม่ถึงเก้าใบหรอกครับ เพชรน่าจะไม่พอนะ อันดับแรกมาเดี๋ยวเรามาสุ่มกล่องปืนก่อนเลย นี่คือกล่องทอมสันใช่ไหม อันดับแรกเลยนะครับผม ให้เรากดมานี่ ดูดีๆตรงนี้ ให้มันเป็น อ่า สองพัน แล้วก็เลือกจริงๆมันจะไม่มีส่วนลด มันจะเป็นแบบนี้ นี่ ให้เราปรับเป็น สองพัน ให้เรากดซื้อมาทั้งหมด สี่สิบ กล่อง แล้วก็มาเลือกส่วนลดให้มันเป็นลดเจ็ดร้อยนะครับผม ซื้อ สองพัน ลดเจ็ดร้อย หรือว่าถ้าเราไม่มีเนี่ย เราก็ต้องซื้อ สามพัน เพื่อจะลด อ่า หกร้อย ก็ได้ หรือว่าเราจะซื้อ พันห้าร้อย ลด สองร้อยห้าสิบ ก็ยังดีกว่าไม่ลด แต่ว่าคุ้มสุดก็คือ สองพัน นะครับ ทีละ สี่สิบ กล่อง คุ้มที่สุดแล้วนะครับ อ่า เราซื้อ หนึ่งแพ็คนะ เดี๋ยวผมจะทุกคนจะดูเลยว่าผมใช้ไปทั้งหมดกี่ใบ ผมมีทั้งหมด เจ็ด ใบบ้างหรือ เก้า ใบเมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับในตู้ เดี๋ยวเราซื้ออีก สี่สิบ กล่อง แล้วก็ลดอีก เจ็ดร้อย นะครับ อ่ะ ซื้อไป ตอนนี้เราซื้อมา แปดสิบ กล่องแล้วนะ ตอนนี้ซื้อมา แปดสิบ กล่อง อันนี้ค่อยๆกดนะ ระวังไปกดเบิ้ลโดนนี่อาจจะเสียเพชรฟรีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาซื้ออีก สี่สิบ กล่อง ลดอีก เจ็ดร้อย อีก ตอนนี้ซื้อมาแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ กล่อง ใช่ป่าวะ สี่สิบ แปดสิบ เออ หนึ่งร้อยยี่สิบ กล่องอะ ตอนนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กล่องละ เอาอีก สี่สิบ กล่อง ตอนนี้เพชรเราก็น่าจะเหลือประมาณ อ่า ห้าพัน เพชรนะครับ อ่ะเดี๋ยวพักไว้แค่นี้ก่อนตอนนี้ผมเหลือทั้งหมด ห้าพันแปดร้อยหกสิบสาม เพชรมาดูว่าตอนอัพปืนอ่ะมันจะได้ถึงเลเวลอะไรผมซื้อมาทั้งหมดสี่ครั้งนะครับผมอ่ะมาดูกันเวลแรกไปเลยแค่สามสิบครับไปใครอัพได้ ปรั่ง เวลสองใช้หมดหกสิบเมื่อกี้ได้ประมาณแปดร้อยโทเค็นนะเออผมได้ประมาณแปดร้อยโทเค็นนะครับจากที่สังเกตเมื่อกี้ไปอีกร้อยยี่สิบ อ่าอันนี้คือจะได้ปลดล็อกสถานะแบบพวกทั่วไปก็คือแบบ stack damage สองอัตรายิงสองเอ้ย damage หนึ่งอัตรายิงสองลดความเร็วในการ reload แต่ว่าที่ที่จะให้ทุกคนแบบอยากได้มากที่สุดก็คือเอาแค่เวลหกก็คือปลดสถานะก็คือยิงกระสุนนัดที่แปดก็คือจะเพิ่มความแรงขึ้นอารมณ์เหมือนฟาร์มาสยิงนัดที่สามมันจะแรงขึ้นนั่นแหละครับแต่ว่านี่คือจะเป็นแบบในรูปแบบของปืนลูดนะครับผมไอ้ข้อดีของมันคือตรงนี้แหละ แต่ว่าสถานะอย่างอื่นก็เฉยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาอัพกันต่อเลยตอนนี้ผมอัพมาที่แบบเมื่อกี้ผมหมดไปเท่าไหร่อ่ะหมดไปแบบไม่ถึงห้าประมาณ ห้าพัน เพชรอ่ะ ห้าพัน เพชรผมเกือบได้เลเวลหกทุกคนว่าคุ้มปะคือแบบ ห้าพัน เพชรเกือบได้เลเวลหกอ่ะคิดดูดิอ่ะ เอออ่ะใครที่บอกเขาที่บอกว่าไม่พอก็ลองต้องลองคิดใหม่นะครับว่าจะพอหรือไม่พอแล้วตอนเนี้ย อ่ะเดี๋ยวผมจะลองซื้อแบบอีกทีนึงก็คือผมจะอัพเลเวลเจ็ดให้ดูนะผมก็เลยจะซื้อแบบสี่สิบกล่องให้ดูนะครับผมแต่จริงๆเมื่อกี้มันเหลือนิดเดียวไม่จำเป็นต้องซื้อสี่สิบกล่องก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวซื้อไปเลยอีกพันสามนะครับผม ตอนนี้ผมก็จะเหลือเพชรทั้งหมด สี่พันห้าร้อยหกสิบ เพชร เดี๋ยวเรามาเข้าเอาปืนกันต่ออัพปืนกันต่ออ่ะผิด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 เลี้ยวผิดซอยนี่อัพเกรดอาวุธ อ่ะตอนนี้ผมอัพอีกสี่ร้อยอ่ะตอนนี้ผมขาดผมเลยอีกร้อยห้าสิบโทเค็นนะครับผมตอนนี้ผมเลเวลหกละเนี่ยจริงๆอ่ะแค่นี้พอเลยนะครับหมดไปทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะจาก หมื่นสองพัน เหลือ สี่พันห้าร้อย เหลือเยอะนะเอาตรงคือแบบเหลือเยอะมากเลยนะเท่ากับว่าผมใช้ไปทั้งหมดประมาณ เจ็ดพัน เพชรถึงประมาณ แปดพัน เพชรในการอัพในการสุ่มปืนแล้วก็มาการในการมาซื้อปืนอ่ะเพื่อจะได้แบบเลเวลหกเออนี่คือโคตรคุ้มเลยนะผมบอกเลยคือคุ้มจัดนี่ครับเลเวลเจ็ดไม่จำเป็นเลยใครที่ไม่ได้ต้องการแบบเอาท่ามาแบบอ่าโชว์ความเท่ว่ากูอัพเลเวลเจ็ดมาเอามาโชว์ว่าปืนกูแม่งเลเวลเจ็ดมาอะไรเงี้ยไม่จำเป็นเลยนะครับแต่ว่านี่มันขาดอีกหกร้อยผมจะไปซื้ออีกนะครับผมไปผมจะไปซื้ออีกเพราะว่าผมจะให้ทุกคนดูแค่นั้นแหละนะครับ ทำไปทำไมก็ไม่รู้นะครับแต่ทำไปให้คนดูรู้ว่าคนดูอยากดูให้วีอัพเลเวลเจ็ดโชว์หน่อยนะครับเขาว่ากันอย่างนั้นอ่ะ พอยังเดี๋ยวดูกันเราดูว่าสี่สิบกล่องมันจะได้ฮักกี่โทเค็นนะ อ่าเมื่อกี้สี่สิบกล่องผมได้จากหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบมาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบก็แสดงว่าต้องซื้ออีกสองแพ็คอีกสองแพ็คก็แพ็คละพันสาม พันสามรวมกันสองครั้งก็เป็น สองพันหกร้อย เพชรเราก็ถ้าเหลือก็ว่าเหลือ หนึ่งพัน เพชรนะครับเหลือแน่นอนนะครับยังไงก็เหลือ ไปซื้อกันต่ออีกแพ็คนึง เผลอๆอาจจะพอเลยด้วยซ้ำเนี่ยไอ้กล่องเนี้ยถ้ามันออกสิบรัวๆโอ้โหออกสิบแบบน้อยมากเลยอ่ะอ่ะลองดูดิพอยัง อ่ะขาดอีกสี่สิบครับไม่จำเป็นต้องซื้อแพ็คพันแล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าเราซื้อแบบสี่สิบเท่ากับว่าผมจะใช้ไปสี่ร้อยเพชร เนี่ยจบเลยอันนี้คือแค่ซื้อซื้อโทเค็นแยกสี่สิบชิ้นหรือว่าจะมาซื้อโทเค็นแบบเศษที่มันปัดเหลืออาจจะใช้ส่วนลดด้วยก็ได้นะครับผมแต่ว่าเราซื้อแบบเป๊ะๆไปเลยนะครับสี่สิบชิ้นจบเลเวลเจ็ดครับผมเพชรเหลือ หมื่นสองพัน เหลือทอน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ เพชรนะครับทั้งหมด นี่อัพเลเวลเจ็ดจบแบบ คุ้มๆโอ้โห บอกแล้ว หมื่นสองพัน มีทอนเนี่ยใครยังไม่รู้ก็ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจก็แบบฝากไปบอกเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมก็จบละคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผม